จากวิทยาลัยต่างๆนะคะและท่านรองผู้อำนวยการจากวิทยาลัยต่างๆนะคะซึ่งก็ได้แก่ท่านผู้อำนวยการที่ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล วิทยาลัยการอาชีพ ปรานบุรี วิทยาลัยการอาชีพบางสะพานนะคะแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคประจวบนะคะวันนี้คณะกรรมการจะประเมิน คุณภาพภายในนะคะการประเมินคุณภาพภายในเนี่ยมีความสำคัญกับตัวนักเรียนนะคะเพราะว่านักเรียนต้องทำอะไรบ้าง ภายใต้ อัตลักษณ์นะคะอัตลักษณ์วิไลคือ อะไรคะอัตลักษณ์วิไลนักเรียนจำได้ไหมคะคณะกรรมการเขาอาจจะมาพูดคุยหรือพูดคุยกับนักเรียนเรื่องอัตลักษณ์วิไลเอกลักษณ์วิทยาลัยค่ะอัตลักษณ์วิทยาลัยนะคะเอกลักษณ์วิทยาลัยนะคะอัตลักษณ์ของนักเรียนคืออะไรคะทักษะเหมาะสมสังคมยอมรับนักเรียนท่องทุกวันนะคะวันนี้ครูเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะอัตลักษณ์วิทยาลัยนะคะทักษะ เหมาะสมสังคมยอมรับ เอกลักษณ์วิทยาลัยนะคะ บริการสังคมด้วยความรู้และทักษะวิชาชีพ ปรัชญาวิไลคะ ทักษะเหมาะสมสังคมยอมรับ นะคะ นักเรียนปรัชญาวิไลขออีกครั้งค่ะปรัชญาวิไล ปรัชญาวิไลค่ะนักเรียน ทักษะก้าวหน้าพัฒนาความรู้เชิดชูคุณธรรมมุ่งนำสามัคคีนะคะสามคำเนี่ยนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะปรัชญาวิไลอัตลักษณ์วิไลเอกลักษณ์วิทยาลัย
ทักษะก้าวหน้า พัฒนาความรู้ เชิดชูคุณธรรม มุ่งนำสามัคคี อัตลักษณ์วิทยาลัย ทักษะเหมาะสม สังคมยอมรับ เอกลักษณ์วิทยาลัย บริการสังคมด้วยความรู้และทักษะวิชาชีพ
เรียน ผู้อำนวยการทัชมาศพิพักษ์ ประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน โดย
ตัวแทนวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ ก็ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมิน สถานศึกษา ภายในโดยต้นสังกัดนะครับทุกท่าน คือการประเมินครั้งนี้ ของ ในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ก็ มีความพร้อมนะครับ ในการที่จะให้คณะกรรมการได้ประเมินก็ขอให้คณะกรรมการประเมิน ทั้ง5ท่าน มีเรียกว่ามีลายเส้นในการที่จะสามารถที่จะ นำความรู้ทักษะต่างๆมาชี้แนะ นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับถึงตัว บ่งชี้ต่างๆ ถึงแม้ว่า ในการประเมินในรอบ 4 ของสพส.ณ ขณะนี้ ข่าวที่เราทราบกันว่ามีการเลื่อน
โรงเรียนช่างไม้ประจวบคีรีขันธ์ โรงเรียนการช่างประจวบคีรีขันธ์เป็นชื่อเดิมของวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2481 ต่อมามีการพัฒนามากขึ้นจึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นลำดับ ทักษะก้าวหน้า พัฒนาความรู้ เชิดชูคุณธรรม มุ่งนำสามัคคี เป็นปรัชญาของวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ ที่คณะครูนักเรียนนักศึกษาตลอดจนผู้ปกครองได้ร่วมกันสรรสร้างให้มีการพัฒนาขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมตลอดมา วิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม รวมพื้นที่ทั้งสองจำนวน 21 ไร่เศษ วิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ วิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ นายจงรัก วารินสิริรัตน์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายยานิพัฒน์ โกมลพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสุนารีขุนณรงค์
ได้มอบหมายให้ท่านคุณครูนารีนะคะมิตรอารี เป็นผู้รับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านหลักสูตร ส่วนตัวบ่งชี้ที่3นะคะเกี่ยวกับการบริหารจัดการได้มอบหมายให้ท่านรองยานพิพัฒน์โกมลพันธ์นะเป็นผู้ดูแลในตัวบ่งชี้นี้มาตรฐานนะคะโทษที ส่วนมาตรฐานที่4 5 6 7นะคะซึ่งท่านรองคำรงนะคะเป็นผู้รับผิดชอบส่วน ตัวดิฉันเองก็ขอดูในมาตรฐานที่8นะคะเกี่ยวกับระยะสั้นนะคะ ในส่วนนี้ส่วนรายละเอียดทางคณะกรรมการก็คงจะขอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คงจะไม่มีอะไรนะคะก็ สุดท้ายก่อนอื่นนะคะก่อนจะจบคือสุดท้ายเราก็คงจะต้องมีการสรุปนะคะก็เดี๋ยวจะคุยกรรมการว่าจะสรุปวันที่2วันที่3เราอยากจะทำเอกสารให้เสร็จนะคะเพราะว่าเอกสารที่ส่งมาให้เติมคำเนี่ย เป็นเอกสารที่เราจะต้องมารวบรวมเป็นเล่ม
ไปไหนมาไปไหนมา ก็รายงานหมดเลยรายงานที่ คนที่ทำรายงาน ก็รายงาน ก็ทำมา ใช่ครับรายงาน ทุกแผนก